เอาเฮ้ยสนามอะไรเนี่ยโอ้โห สนามของเฟดดี้นี่ว่า รู้เรื่องกระเบื้องแตก เดี๋ยวผมจะล่อฆาตกรมาเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ perk ปลาแฮร์ริ่งของผมเฮ้ย The Nurse เหรอ มาทุกคนครับมาดูครับว่ามันจะได้เรื่องหรือเปล่านะครับ อ่าตอนนี้ perk ทำงานแล้วนะครับหมายความว่าฆาตกรอาจจะ blink มาหาเรานะครับ เฮ้ยมาว่ะทุกคนเตรียม stun ตู้เลยฮะช็อตนี้ เตรียมเลยนะครับผม มันได้เรื่องว่ะ เปิดตู้นั้นก่อนเลยหรือเปล่า เฮ้ยได้เรื่องว่ะเฮ้ย ได้เรื่องว่ะ ปลาแฮนลิ่งครับปลาแฮนลิ่ง ได้เรื่องว่ะ ต่อไปก็ตู้ผมแล้ว พระ <laughs> ไปแล้วจะกัน อ๋อ อ๋อ เปไปก่อนหนึ่งที เย็ดแค่ความพิ้วระดับโลก โดนไปแล้วหนึ่งที เฮ้ยหมดกำลังเหรอ พระ ทำไมมันหมดกำลังวะ ทำไมมันหมดกำลังอ่ะ เพราะว่าผมสตันตู้ไปแล้วไง กูไปแล้วจะกัน หลอนว่ะหลอนว่ะ สวนไปดิ สวนไปดิ <laughs> ปลาแฮนลิ่งปลาแฮนลิ่งทำพิษละ เฮ้ยผมไม่ได้จับมาเป็นเกือบอาทิตย์อ่ะทุกคน ผมไม่ได้จับ Dead by เกือบเกือบอาทิตย์อ่ะผมแบบหลอนๆเลยนะ ผมรู้สึกมันว่ะตอนนี้ มันจับผมไม่ได้ว่ะ ผมพูดเลย <laughs> ไม่ได้แขวนก็บอกเลยช็อตเนี้ย เจอหรือเปล่า ไม่หลุดว่ะ ทีมงานเขาเอาจริงนะ เนี่ยมาเป็นทีมเลยครับดูชื่อดิ นี่ผมแบกนักแข่งปะเนี่ย ก็อย่างว่านะครับดีกีแชมป์โปรลีกอุ้ยทูแท็บ ทูแท็บอ่ะเฮ้ย ดูแถบเลยเหรอ ทำจริง ต้องซ้อมหนักๆนะครับ
A few moments later.
เดี๋ยวพี่ไปดึงให้ละกัน ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ที่แบบว่าเคยแข่งมาก่อน สวย เอาละฮะ ช็อตนี้ปลาแฮร์ริ่งผมใช้ไม่ได้แล้วมันเอาไว้ใช้ล่อได้แบบตอนที่ฆาตกรไม่เจอใครเว้ยผมว่า ถ้าฆาตกรเจอเหยื่ออยู่แล้วมันคงไม่มาหรอกถูกไหม อารมณ์ที่ผมบอกอธิบายก็คือมันจะแจ้งเตือน ตอนนี้เขาโมลิได้แล้วนะเนี่ยเขาใส่โมลิมานะครับเดอะเนิร์ด ต้องรีบปัดละ เฮ้ย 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 สับสนวุ่นวายในชีวิต เข้าตู้ครับเข้าตู้ Oh my god Oh my god มาว่ะครับเดี๋ยวผมปั่นเครื่องนี้เลย แล้วก็แอบตู้เว้ย ถ้าเสียงหัวใจมาหมายความว่า perk ผมมันทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพอยู่นะ ทุกเครื่องที่เราแตะไว้ประมาณเฮ้ยฆาตกรเห็นหัวมาแล้ว ไอ้หยอยไอ้หยอยมาไอ้หยอยมา อ่าครับผม สตาร์ทแล้วด้วย ตอนนี้ปลาแฮร์ริ่งผมมันทำงานแล้วแต่มันเจอคนอื่นเห็นปะมันก็ไม่มีผลอ่ะ โอเคอยู่กลางทุ่ง แตกกันนะโล่งๆกันนะ โอ้โธ อุ๊ย ขอตันก่อนหนึ่งที <laughs> ไปแล้วมันกลับไปแล้วว่ะ เฮ้ยแตกดิเฮ้ยแตกคู่ พับไม้ด่วน โอ้ไม่รอดว่ะเคเกมมิ่งครับ เขาไม่รอดเจอกันละกันเวทเมนอ่ะลงไปช่วยยากมาก
A few moments later.
เอาดิช็อตนี้ ไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้นะช็อตเนี้ย เปสองแผ่นลวด แมทเทพนี่เข้าตู้ทันปะวะ ถอยก่อนถอยก่อน ชิบหายเอ้ย ผมโดดผมจะโดดดังไม่ได้ดิผมจะเข้าตู้ไม่ได้ไง No โอเค <laughs> จะเอากับพี่เหรอน้องจะมาวัดเชิงวัดมวยกับพี่เหรอคนละไซส์กันฮัลโหลพี่ไซส์ใหญ่น้องไซส์เล็ก อะไร น้องก็สตาร์ทมาพี่ยืนรอตรงนี้ มาเลย ก็มาครับ ปลาแฮร์ริ่งพร้อมฮัลโหลพร้อมเสิร์ฟ เฮ้ยช็อตเดินสวนโคตรเท่อะผมบอกผมบอกเลยว่าโคตรเท่อะ ช็อตเดินสวนแบบเท่มากอะตอนที่เขาสตาร์ทเรื่อยตรงแมสแมสทึบตรงนั้นอะโอ้โหผมแบบผมทำได้ไงผมยังงงเลย เดี๋ยวเราใช้เอ่อแมสนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวของเรา มา โอ้เฮียมาซะ กูแข็งอ่ะ ก็กูแข็งอ่ะมาเดบรา มาครับผม พระ เฮ้ยมันตัดตรงนี้มันยังไม่ถีบไม้ผมก็ยังเล่นตรงนี้ได้อยู่ แย่แล้ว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  ต้องฉีกไกลๆเลยอะไม้หมูละกัน มาละมัจจุราช ไล่ใครอยู่ไม่รู้แต่ตรงนี้ผมบอกเลยผมเล่นได้ยาวๆ เร็วๆเพื่อน เฮ้ยชิบหายแล้วไม้เปไปแล้วด้วย อย่ายืนที่เดียวกันดิ เอา แตก โอ้โห ก็รู้อยู่ว่าเขายืนตรงนั้นทำไมไม่วิ่งมาตรงนี้ฮัลโหลวัยรุ่น เออ โอ้ยเจ็บนะ ค่อยเจ็บเด้อ ไม่เอาแล้วอ่ะ ดึงเพื่อนก่อนดีกว่าเพื่อนเองคานไปไหนอะเองเต็มมั้ยเหรอ
A few moments later.
มาปะวะโอ้เสร็จแล้ว หลอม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  เช็คเปิดเลยประตูอะ ผมมาเช็คเอ่อ no one ก่อนนะครับ no one can hide from my sight เอ๊ะไม่ใช่ว่ะประตูเปิดหมดแล้ว สบายครับ เข้าตู้หน่อยว่ะ ตัวนี้ป้าแฮร์ริ่งทำงานอยู่หรือเปล่า เฮ้ยทำงานว่ะทำงานตรงเครื่องสุดท้ายที่เรา ทะลึ่งทะลึ่งไปเลยโก ป่านนี้มันน่าจะวิ่งไปตรงไปตรงเครื่องนั้นอ่ะใช่ป่าวะ